สวัสดีครับวันนี้เจ้าตัวเล็กจะพาเราไปเที่ยวผจญภัยในสวน สนามเด็กเล่นกัน ก่อนจะไปผจญภัยเราต้องชาร์จแบตด้วยการกินขนมก่อน กินขนมเสร็จแล้วเราก็ได้เวลาวิ่งผจญภัยกันแล้ว ดูสิทางมีให้เดินตั้งเยอะตั้งแยะไม่ยอมไปเป็นลิงไปซะแล้วมาป่ายปีนถังเก็บน้ำซะนี่โอ้โหปีนได้ซะด้วยเก่งจริงเลยเจ้าเด็กคนเนี้ย ดูสิรู้จักเส้นทางซะด้วยชี้ทางให้พ่อดูว่าไปทางไหนด้วยสุดท้ายก็มาบุกป่าฝ่าดงอีกแล้วไอ้เจ้าตัวเล็กเอ้ย ดูสิไม่เคยเกรงกลัวอะไรเลยงูเงี้ยวเขี้ยวขอก็ไม่กลัววิ่งอย่างเดียว ในที่สุดเธอก็มาถึงสนามเด็กเล่นจนได้โหสุดยอดจริงๆเลย สนามเด็กเล่นเนี่ยมีแค่หนูคนเดียวเองพ่อดูสิ หลังจากเล่นสไลเดอร์เสร็จเธอก็มาแกว่งชิงช้ากัน แกว่งไปสักพักตอนแรกก็มีความสุขดีหรอกยิ้มแป้นเชียว ไปได้สักพักดูหน้าดูตาเธอทำ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรดีเล่นได้แป๊บเดียวก็เริ่มเซ็งแล้วไปเล่นอย่างอื่นต่อ เดินหาก่อนพ่อเดินหาก่อน เดินไป <laughs> มุดไปมีแต่วิ่งอย่างเดียวเลยอ่ะไม่กลัวตัวเองล้มเลยเจ้าเด็กคนนี้เนี่ย พอเจอที่ถูกใจก็ยิ้มแป้นเลยดูที่เธอทำอ้าวโหเก่งมากทำเป็นซะด้วยเล่นรอบหนึ่งไม่พอก็จะเล่นอีกรอบละ โอ้โหเรื่องปีนป่ายขอให้บอกหนูถนัดเหลือเกิน สงสัยคงจะติดใจสไลเดอร์เล่นไปแล้ว3 รอบก็ยังไม่ไปไหนเลย ดูสิดูมีความสุขยิ้มแป้นเชียวอ้าวเร็วๆเล่นโอ้โหเก่งซะด้วย อ่ะปีนอีกละ ดูทางนี้ รู้สึกว่าจะเชื่องช้าลงแล้วรู้สึกว่าจะเหนื่อยแล้วเธอ เล่นไปแล้วหลายรอบแล้วนี่ แต่ก็ยังมีความสุขอยู่เลยนะสู้ต่อไปไม่ต้องไปมองหาใครหรอกมีเธอนั่นแหละเล่นอยู่คนเดียวทั้งสนามเนี้ยไม่ต้องไปมองหาใครหรอกเธอ อ้าววิ่งอีกแล้วไม่กลัวล้มเลยนะเธอเนี่ยดูสิจะวิ่งไปไหนอ๋อมาปีนกำแพง <laughs> ดูสิว่าเธอจะแข็งแรงแค่ไหน จะปีนขึ้นไปได้เท่าไหร่ ดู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  ปีนมาได้แค่ครึ่งเดียวดูทำหน้าทำตาสิ ไม่ไหวแล้วมั้งนั่นน่ะ อ้าวลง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 เดี๋ยวร่วงเร็วๆลง ได้แล้วโอ้โหดูเต้นดูเธอทำมีความสุขมากเลยเอ้า ทำอะไรล่ะนั่นมันไม่ใช่ทางขึ้น มันขึ้นผิดทางจะตัวเล็กลงมา โอ้โห เธอนี่ดูเธอทำดูเธอทำดูเธอทำ ชอบใจใหญ่เลย มันขึ้นผิดทาง มันไม่ใช่ทางนี้ ลงมาเดี๋ยวมันจะร่วงโอ้โหดูเธอทำดิ สนุกใหญ่เลยมันไม่ใช่ทางนี้ลงมาลงมาเจ้าตัวเล็กมันผิดทาง โอ้โหสภาพสงสัยจะเหนื่อยมากไม่ไหวแล้วอยากกลับบ้านแล้วหนูจะกลับบ้านแล้วเดินดีๆเดี๋ยวล้มนั่นไงล้มจนได้เถอะ ไปเล่นมาทางวันละไปกลับบ้านเราแล้วไปกลับไม่ใช่ทางนั้นเร็วๆอีกทางนึงจะวิ่งไปไหนล่ะนั่นคนละทางกลับบ้านเราทางนี้เร็วๆเร็วๆขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ